ประตูปิด เฮ้ย ไปทางไหน เงียบ เฮ้ย เพื่อนใช่ไหม เฮ้ย มีเพื่อนผู้หญิง มีเพื่อนผู้หญิง ชื่อแซดหรือชื่ออะไรครับ มีอีกคน คนนี้ชุดแดง คนสวย ผมยาว ใส่หมวกแก๊ป เฮ้ย มีอีกคน หมวกแก๊ป ผมยาวเหมือนกัน แต่สีฟ้า คนนี้สีแดง ไปกับใครดี เอ๊ะ เราจะไปกับเพื่อนคนไหนดี คนนี้ละกัน ไปทางไหนดี ไปทางไหนดี เฮ้ย มันอยู่ทางโน้น หลบเร็ว มันยังไม่เห็นเรา ไปทางนี้ ไปเลย โอ้ โอ้ เราตุยจนได้ อุ๊ย เพื่อนช่วยเราหน่อย เพื่อนช่วยเราหน่อย เพื่อนไม่ช่วยเราเลย เฮ้ย คนนี้มาช่วยเรา เจ๋งไปเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะเธอ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว ไปทางนี้ ไปทางนี้ เร็วๆ ไปทางนี้ เฮ้ย ใครไม่รู้ เฮ้ย เขาออกมา เฮ้ย เราไปทางนี้ดีกว่า ออกมาจากทางนู้น เดี๋ยวเจอมัน เฮ้ย เฮ้ย มืดจังเลย มืดจังเลย เฮ้ย เฮ้ย โล่งๆ ไม่มีอะไร ไปได้ ไปได้ เอ้ย อย่ามานะมึง อย่ามานะ เฮ้ย ประตูปิด ไปทางนี้ โอ้ โอ้ เฮ้ย อันนั้นเพื่อน เฮ้ย เขาไปทางนี้กันหมดเลย เฮ้ย เราต้องหลบหลบ เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ โอ้ย มันมาแล้ว เอ้ย ไปทางนี้ ไปทางนี้ หลบหลบหลบ เฮ้ย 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 โอ้ ตุยจนได้ โอ้ย ใครก็ได้ช่วยเราที ไม่ต้องมาเยอะเยอะเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย ก็จะมาช่วยเรา เฮ้ย คนสวยมาช่วยเราอีกแล้ว ขอบคุณนะ โอ้โห ลากเราไปแบบนี้เลย เก่งจังเลยนะ ตัวแค่เนี้ย โอ้ย ลากเราใหญ่เลย โอ้ย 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 เฮ้ย มีเพื่อนผู้ชายมาช่วยเรา โอเค ขอบคุณนะครับ ทั้งสองคนเลย ไปกันเลย ระวัง ระวัง อย่าให้มันเจอ หลบมัน เฮ้ย เดี๋ยวไปทางไหน เฮ้ย เพื่อนไปทางนู้นแล้ว เฮ้ย เพื่อนออกมาทางนี้ โอ้ย โอ้ เราตุยอีกแล้ว ช่วยด้วย